ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับผมสวัสดีครับโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
โค้งสุดท้ายมาหาพ่อสนองนะครับ ก็ถือว่างวดที่แล้ว 51 เต็มเต็มๆนะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ ส่วนมากที่ออกทั้งบนทั้งล่างแหละส่วนมากนะ
ค่ะ
น้อยนักที่ออกตาราง
แต่เมื่อกี้ผ่านมาเข้าเป็นตัวกลับเนาะ
ครับ
ปกติจะเข้าตรง
ครับไม่ได้กลับ
เก็บ8งวดติดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่
วันที่4เลยครับ
ที่10
ครับ
งวดนี้งวดที่10
งวดที่10 10งวดติด
เข้ามาแล้ว9งวด
ๆผมถึงมากเขาเมื่อไหร่จะงวด
9งวด
9
ตลอดเลยครับ
บ่
ครับเลขเขาตลอดเลย
เก้างวดติด
แต่คันพลิกกับพลิกหมดทุกตัว ครับไม่เข้าจักตัวก็มี
ครับ
ส่วนมากจะเข้าตลอดเลขมันหลายสูตรไม่มันทำสูตรเดียวแล้วก็มารวมกัน
เอามารวมเอามาตัดออก
ครับมันตัดออกเหลือ
เอามาคัด
24ตัวครับ24ตัวเองเอามาคัดออกอีก
จาก24คัดมันเหลือ
ครับเนี่ยเหลือแค่นี้
มันเหลือแค่
ครับ
6เนาะ
ครับ6ตัวบางทีก็เหลือ5ตัวนะครับ
เหลือ6
อันนี้ถือว่าให้เยอะนะเนี่ย6ตัว
งวดนี้ถืองวดนี้ความมั่นใจเป็นจังไหนพ่อ
ผมว่ามันไม่พลาดแล้ว
ตัดให้แล้ว
คัดออกมาแล้ว
เนี่ยครับ
อันนี้คัดมาแล้ว
ตัดออกจาก24ตัวนะครับ
ตัดมาให้แบ่งมาให้แล้วนะครับอ่ะ
สำหรับงบน้อย
ตามที่คนที่มีงบน้อย หรือว่าชอบให้พ่อสนองตัดให้นะครับก็ตัดให้ตามนี้
โอเค
โอเค
มาดูชุดเต็มของคุณพ่อสนอง
ชุดเต็ม
ครับชุดเนี่ย
แคปเลย
ชุดนี้บ่พลาดเลยเนาะ
ไม่ค่อยพลาดเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะคะพ่อนิ่งๆให้หน่อยนะคะ
ขอลงต่ำๆนิดนึงครับ
บางคน
ครับ
บางคนก็บ่เคยเบิ่งมาให้เบิ่งทีหนึ่งเห็นชุดเต็มหลายที่ว่า โอ้ยให้ปานนี่
ผมเอาชุดเต็มกันหลายๆนะ
เขาขอชุดเต็มเนาะ
ครับ
เขาก็เรียก
ส่วนหลายเขาไปตัดเอาเองเป็นบอกครับ
ครับ
ชุดเต็ม
แต่ว่าพ่อสนองจะเน้นที่ล่างมากกว่า
เน้นล่าง
บนไม่ค่อยเท่าไหร่
เอามานิดนึงโอเคเอาพี่น้องแคปเลย อันนี้คือชุดเต็มนะครับ ชุดเต็ม 24 ตัวเต็ม
24 ตัว
ถ้าใครที่นะคะ เลือก 24 คู่นี่บ่พลาดนะพ่อเนาะ
ไม่ค่อยพลาดเลยนะครับ
ไม่มีพลาด
น้อยนักน้อยหนาที่จะพลาดครับ
ครับ
ถ้าพลาดปุ๊บก็คือไม่เข้าจักตัวเลยครับ
แล้วกับมากับมาทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าใครงบน้อย
ตัวส่วนมากจะมาบนล่างนะครับ
ตามคุณพ่อสนองนะครับอันนี้นะครับคือว่า
อันนี้
เรียกเลขอยู่ในชุดเดียวกันครับ
ตรงกันไหมเหมือน
เลขอยู่ในชุดเดียวกันนี่แหละ
ชุดเดียวกันที่คัดมานะครับแต่ว่าคัดให้ว่าอยู่ตรงไหนมุมไหนวงมาจากไหนเดี๋ยวงวดต่อไปเราจะมาตามชุดเต็มอีก
เต็มนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ชุดคัดพิเศษ
แล้วก็มาดูว่าชุดไหนเข้าตัวไหนเข้า
แยกมานิดนึงโอเคพี่น้องแคปเลยแคปเลย
ถามพ่อสนองอีกหน่อยนึงครับ
แคปเลยครับแคปเลยครับโอเคครับพ่อครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางมาจากท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้ะสวัสดีค่ะ